โพสต์ล่าสุดของณิชาทำชาวเน็ตฮือฮาบอกตรงกันว่า ยังคงถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับนางเอกดังณิชาณัฐณิชา เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเธอบ่อยครั้งผ่านโซเชียลรอยยิ้มสดใสสุดสตรอง ที่ทุกคนต่างให้กำลังใจล้นหลาม ล่าสุดณิชาโพสต์อินสตาแกรมนิแค่เผยภาพสวยๆในวัยถ่ายงาน มีใบหน้าและรอยยิ้มสดใสด้านคนบันเทิงและแฟนคลับได้เห็นก็เข้ามาต่างกดไลค์ คอมเมนต์ชมไม่ขาดสาย เช่น สวยสดใสน่ารักฉลาดวางตัวดีไม่สนข่าวไม่สนดราม่าทำงานเลิศเลิศ สักวันจะเจอคนที่คู่ควรคนที่ถนอมหัวใจน้องนา สวยดูดีแต่งตัวดี taste ดีไม่ต้องโชว์ไรมากก็สวยแพง น่ารักมากค่ะเรียบหรูสวยแพง อยากให้น้องออกมาแถลงความสัมพันธ์ให้ชัดเจนจังค่ะ ทำงานงานเก็บเงินเงินกินเที่ยวกับครอบครัว ยิ้มหวานสวยด้วยสดใสครอบครัวที่เรารักคือหัวใจอยากให้เขายิ้มทุกๆวัน จึงโคเรียอันยองมากค่ะ